สุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณีมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
จังหวัดสุพรรณบุรี และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน
พิธีบรรพชาสามเณร
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่
เอวังต วิจโยจยันโตโพธิยาโมเลสาก
สัจฉิ กรณัตถายะ
สัมพุทธัสสะ
พร้อมกันนะโม
ทานาเวระมณี ทามิตังวเทหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อิมานิ ทัสสะ สิ
รายโย สุขี ที ปริปุเรนติสารัง อินาสตุมาเตภวัตวัจันตุสัพพโร โค วิโย สุขี ทีขายุโกเตอโรคาสุขิตาโหหิสาสา